สวัสดีครับพบกับผมช่อง Aceto Channel นะครับวันนี้กับเกมที่ ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้อัดคลิปมานานนะครับคือเกม Blue Archive ตั้งแต่ตู้น้องโลลิเข้ามาเราก็ไม่ได้ทำคลิปนี้เลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดคลิปอ่าเป็นคลิปเปิดกาชาไม่ได้คลิปรีวิวอะไรมากเป็นคลิปเปิดกาชานะครับ อ่าผมจะเปิดแค่ตัวเดียวนะครับ คือนีรุบัตตี้เกิร์ล สามดาวนะครับก็ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่านะครับ เพราะไม่เคยเช็คดวงกับวันนี้เลยนะครับแต่ ผมจะเปิดให้ดูนะครับไป ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่า ลงเนื้อเรื่องได้ดีนะครับ และลง raid raid ใหม่ได้ด้วยนะครับแหละอะไร ไม่รู้จะได้หรือเปล่ารู้ว่าผมจะได้กี่โลนะครับเปล่าลุ้นกันเกลือ ชื่อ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 
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
ไม่ได้นะครับ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ยังไม่ได้ อ่ะเราเปิดอีก โลที่สองครับ ปึ๊บ แม่เข้าไป ยังไม่ออกครับ ยังไม่ออกนะครับ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
อ่ะเรามาพูดถึงเนรุกันดีกว่าว่าเนรุมันมีดีตรงไหนนะครับในการเอาไปเปิดตู้นี้ หนึ่งนะครับเนรุ เนรุมีนุนุอ่ะเนรุเป็นตัวโล่นะครับ เป็นตัวแท้ง แถวหน้านะครับเนรุมี skill อะไรบ้างนะหนึ่งไม้ตายของเนรุนะครับจะสร้าง barrier ให้กับตัวเองนะครับอ่าให้กับตัวเอง แล้วก็รักษาข้างหลังนะครับ อ่ามันเหมือน skill อ่าเรียกว่าอะไรกันดีวะแล้วก็ สร้างความเสียหายให้กับ ศัตรูนะครับที่มีรัศมี รัศมีอ่าน่าจะอยู่แถวหน้าแล้วก็โยยุ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่มีการรักษา รักษาตัวเองหลังย้ายจุด กระบัง ตัวเองไปนะครับมันก็จะทำให้ตัวเองรักษาเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับอันนี้ อ่ะและตัวนี้จะมี skill เพิ่มค่าหลีหลบหลีกนะครับเป็น เวลา สามสิบ วินาที ก็คือโดนยิงน่าจะอ่ารวมเปิดเปอร์เซ็นต์ของน้องด้วย หลักๆของเปอร์เซ็นต์ของน้องมีอยู่ที่อ่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับอันนี้รวมยี่สิบสองไปน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์แล้วเนาะ อ่ะ เพิ่มความที่เข้าคีอันนี้มีทุก skill ทุกตัวแล้วเพราะบางตัวก็มี แล้วก็อ่ะ skill ตัวของน้องครับเมื่อโจมตีเป้าหมายขนาดกลางจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เร็วแรกนะ ก็ เป็นตัวที่เอาไว้ลง raid ได้นะครับ raid ใหม่ เอ๊ะ raid raid หุ่นยนต์เนาะ อันนี้ถ้าเปิดได้ก่อนนะ ถึงจะเอามารีวิวนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่ได้รีวิวตัวนี้นะครับ ไปครับ let's go โอ้โห ม่วงแบบนี้ มี มีลูโต้ นะครับ ถ้าจบที่สามสิบโลเราจะโอเค
最高のご奉仕を。
จะเก็บเพชรเปิดไว้ตู้ต่อไป
ミレニアム学園。
มีหลายตู้ที่จะเปิดอยู่แต่ไม่รู้จะข้ามดีไหม
あの
มันไม่มีเพชรเปิด
えーっとミレニアム学園。
นะครับ
説明や解説があのえ
รีบมาแล้วครับ
レッドウィンター連邦学園書記長のお出ましだ。光栄に思うがいい、カムラッタ。
ไปไหนวะ
小さいからってなめないで。
ไปไหน
将来性はものすごいんだから。
เปิดทุกเกม ของผมของอ่าผมนะเปิดทุกเกมนะครับเปิดทุกเกมไม่เคยหลุด rate หน้าตู้หลุด rate นอกตู้โอเคครับอ่าก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับไปเจอกันกับคลิป อ่าเกมนี้อีกทีนึงก็นู่นนะครับเพชรมีเพชรเยอะอ่ะเพชรก็จะเออมันยังมีเพชรอีกแล้วแจกเพชรอีกเพิ่มนะแต่อันนี้ผมยังไม่ได้นะ ก็ รอติดตามนะครับว่าเราจะ เจอกันอีกทีตอนไหนนะ อ่าเดี๋ยวส่วนอีเวนต์ก็ เดี๋ยวผมปั่นแล้วกันนะเดี๋ยวปั่นนอกรีดแล้วกัน หาเพชรเอานะครับก็ ไว้นี่ไว้ไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย